เข้าประกวดหมายเลขที่1นางสาวอัปราวตี ไม่น่าแก่เลยถ้าแม่ปกติแม่ก็จะช่วย ไหวอยู่ตอนนี้ต้องให้คุณครูท่านแข็งแรงทั้งสองท่านอ่ะพบกับพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยประจำโรงเรียนค่ะคุณครูเจณรงค์ศักดิ์และคุณครูยุพิน เสียงปรบมือดังๆให้พิธีกรคู่ขวัญของเราค่ะลูก
ขอบคุณแม่ตั๊กครับ รายการต่อไปจะเป็นการรอบชิง ชุด วรรณคดีรีไซเคิลนะครับม.ต้นกับม.ปลาย เดี๋ยวรอความพร้อมก่อน
เครื่องมันร้อน
เย่เย่ ผมมีพิธีกรประจำงานคนเลยเด้อ งานกิจกรรม งานอื่นหาไม่ยังนะ
เดี๋ยว พักนี่กันเนาะพักเครื่องสักแป๊บกันเนาะ
นี่
ขออนุญาตพักเครื่องสักแป๊บนะครับ
งานไปงานมัน ไอ้มาปลุกมาปั๊มนี่ คอยมาบอกแม่บอกแม่เลย
โอเคอยากกลับบ้านหรือยัง ใจเย็นรอให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆก่อน เห็นไหมเนี่ยกรรมการมารอแล้วเนี่ยรอตัดสินแล้ว
ไม่ใช่
มีแต่
ไม่ใช่
มือโปร
ทุกนิ้ว
ตอบปัญหาตอบปัญหา ตอบคำถามรับรางวัล
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวแทรกเป็นคำถามดีกว่านะครับ
เมื่อโปรโปไหนมีความพูด
ทาง หมวดภาษาไทยกับ วิทยาศาสตร์นะครับมีคำตอบไหมวิทย์มีเยอะนะวิทย์ เอาวิทยาศาสตร์ดีกว่า มามอต้นมอปลายใครอยากได้รางวัลมาขึ้นมาเลย ขอตัวแทนละ ระดับละสองนะครับมอต้น2 คนมอปลาย2 คน มาตอบปัญหาวิทยาศาสตร์เลยมา ขนมพร้อมไหมขนม ครูเบียร์ครับ ขนมหมวดวิทย์มีไหมครับพอดีจะให้นักเรียนตอบคำถาม เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาส่งตัวแทน1/1มา1 คน คำถามง่ายๆเองวิทยาศาสตร์เลยลูก เอาขึ้นมาเอาหัวหน้าห้องขึ้นมา
มายังเบรก
จะเอาไหมเกรดสี่ ขึ้นมาขึ้นมา เอามอปลายมามอปลาย มานั่งหน้านี่แหละมาตอบคำถามดู